ParenthoodLibrary.
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ParenthoodLibrary ห้องสมุดสำหรับผู้สร้างอนาคตที่ดีให้ลูกหลานครับ
สวัสดีค่ะภู และสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราเดินทางมาถึง EP สิบสาม กันแล้วนะคะ
และหัวข้อในวันนี้ผมบอกเลยว่า โดนใจ โดนใจคนเป็นพ่อเป็นแม่แบบจังๆ
โดนใจยังไงภู เล่าสิ
คือเราคุยกันมาหลายตอนมากเลยนะดาว เรื่องการทำความเข้าใจลูก การยอมรับความรู้สึกของลูก โอ้ลูกผิดหวังเหรอ โอ้ลูกเสียใจเหรอ
ใช่เลย เราเน้นที่ลูกเป็นหลักมาตลอด
แต่ อี พี นี้ครับ หนังสือเขาพลิกกลับมาถามเราครับว่า แล้วความรู้สึกฉันล่ะ
โอ้โห
แล้วความรู้สึกของพ่อแม่ล่ะ เมื่อไหร่ความรู้สึกของเราจะถูกนับบ้าง
จริงค่ะภู บทนี้ชื่อว่า Parents Have Feeling Too หรือแปลไทยง่ายๆว่า พ่อแม่ก็รู้สึกเป็นนะ
ผมว่ามันจี้ใจดำมากเลยนะดาว คือในหนังสือเขาเปิดมาด้วยบทสนทนาของกลุ่มพ่อแม่ แล้วมีคนหนึ่งชื่อซาร่า
ซาร่านี่อาชีพดีมากนะ เป็นครูอนุบาล
ใช่ครับ แล้วเพื่อนๆก็ชมซาร่าใหญ่เลยว่า เธอเป็นคนที่อดทนสุดๆ ใจเย็นสุดๆ เด็กๆที่โรงเรียนรักเธอมาก อยากกลับบ้านไปกับเธอด้วยซ้ำ เพราะว่าซาร่าไม่เคยตะโกนใส่พวกเราเลย
โอ้โห เป็นภาพลักษณ์นางฟ้าของคุณครูเลยนะ
แต่ซาร่าสวนกลับเพื่อนมาว่ายังไงรู้ไหมครับ แหม ก็กับลูกคนอื่นน่ะ มันง่ายกว่าไง
อ้าว
ซาร่าบอกว่า ฉันไม่รู้เหมือนกัน สงสัยฉันใช้โควต้าความอดทนที่โรงเรียนไปหมดแล้ว
อันนี้จริงมากเลยนะภู หลายคนเป็นแบบนี้ ทำงานบริการ ทำงานกับคนอื่น ใจเย็นมาก แต่พอกลับบ้าน
ฟิวส์ขาด แล้วซาร่าก็เล่าเหตุการณ์สดๆร้อนๆให้เพื่อนฟังเลยครับ
อ่ะ ว่ามา
ลูกสาวเธอชื่อโซเฟีย อายุเจ็ดขวบ ก็ไม่เล็กไม่โตนะ กำลังรู้เรื่อง
เจ็ดขวบกำลังเถียงคำไม่ตกฟากเลยล่ะ
โซเฟียมาขอแม่ไปนอนค้างบ้านเพื่อน แต่ประเด็นคือมันเป็นคืนวันธรรมดาที่พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน
แค่ฟังก็รู้แล้วว่าแม่ต้องปฏิเสธแน่นอน
แน่นอนครับ ซาร่าก็บอกไม่ได้จะลูก พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน
แล้วยังไงต่อโซเฟียยอมไหม
ถ้าลูกยอมง่ายๆ มันก็ไม่เกิดเรื่องสิครับดาว พอแม่ปฏิเสธปุ๊บ โซเฟียปล่อยคำต้องห้ามออกมาทันที
คำต้องห้าม คำอะไรภู
แม่ใจร้าย
อุ้ยคำแรกก็เจ็บแล้ว
ยังไม่จบครับ แม่ไม่เคยให้หนูทำอะไรสนุกสนุกเลย
มาแล้วคำว่าไม่เคย
และปิดท้ายด้วยแม่เป็นแบบนี้ตลอดเลย
ครบเซต ไม่เคย ตลอดใจ โอ้โห เป็นเราเราก็ปรีดนะ
ซาร่าบอกเพื่อนเลยว่าฉันเกลียดคำพวกนี้ที่สุด
แล้วความพีคมันอยู่ตรงนี้ค่ะภู ซาร่าเนี่ยเป็นครูอนุบาลนะ แถมยังอ่านหนังสือเล่มนี้มาแล้วด้วย
ใช่ เขารู้ทฤษฎีเป๊ะ
ซาร่ารู้ตัวเลยว่าสิ่งที่ฉันควรจะพูดในตอนนั้นคือ
คืออะไรครับดาว
ก็คือการยอมรับความรู้สึกของลูกไง โอ้โซเฟีย ลูกคงผิดหวังมากๆเลยเนอะ
ลูกตั้งตารออยากไปนอนบ้านเพื่อนเลยใช่ไหม
มันคงรู้สึกเหมือนว่าแม่ไม่เคยให้ลูกทำอะไรสนุกๆเลยเนอะ
นี่คือบทพูดที่ถูกต้องตามทฤษฎีที่เราเรียนกันมาเป๊ะ
แต่คุณผู้ฟังคะ ซาร่าบอกว่าฉันทำไม่ได้
ๆ อารมณ์นั้นมันไม่ไหวแล้ว
ซาร่าบอกว่าถ้าต้องพูดแบบนั้นตอนนั้นนะ ฉันคงต้องกัดลิ้นตัวเองแรงมากจนเลือดออกเลยมั้ง
คือมันฝืนความรู้สึกตัวเองสุดๆ ที่จะต้องไปนั่งโอ๋ลูก ทั้งๆที่เรากำลังโดนลูกด่าอยู่
แล้วซาร่าทำยังไงต่อคะ
เปลี่ยนโหมดครับ จากโหมดยอมรับความรู้สึก กลายเป็นโหมดเทศนา
มาเลยชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ซาร่าใส่กลับไปเลยว่า นี่โซเฟีย ลูกรู้ตัวไหมว่าลูกโชคดีแค่ไหน
โอ้โห
แล้วแม่ก็ร่ายยาวถึง list กิจกรรมสนุกๆทั้งหมดที่แม่เพิ่งทำให้ลูกไปเมื่อเร็วๆนี้
คุ้นมากเลยภูบทพูดนี้ ที่ตอนนั้นแม่พาไป ที่ตอนนั้นแม่ซื้อให้ ทำไมไม่จำ
ใช่เลย บทเดียวกันเป๊ะ
ซาร่ารู้ตัวไหมว่ามันไม่ work
ๆรู้ครับ เขารู้ทั้งรู้ว่าการเทศนาแบบนี้มันไม่ work แต่เขาบอกว่าฉันหยุดตัวเองไม่ได้
แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงล่ะ
วงแตกครับ
วงแตก
ก็คือต่างคนต่างอารมณ์เสียไปตลอดทั้งคืน ลูกสาวกระทืบเท้าปึงปังเข้าห้องไปเลย ส่วนแม่ก็หงุดหงิด
นี่แหละค่ะ คือปัญหาคลาสสิกของตอนนี้เลย
คือพ่อแม่ก็เจ็บเป็นนะ พอเราโดนโจมตีด้วยคำพูดแรงๆ
สติหลุดค่ะ เครื่องมือที่เราเรียนมาทั้งหมด ลืมหมด เราใช้สัญชาตญาณป้องกันตัวทันที ซึ่งก็คือการดุกลับหรือการเทศนา
แล้วซาร่าก็ตั้งคำถามที่น่าสนใจมากกับเพื่อนๆในวงนะดาว
เขาว่าไงคะ
เขาบอกว่าส่วนหนึ่งในใจฉันก็คิดนะ ว่าการที่เรามัวแต่ยอมรับความรู้สึกลูกตลอดเวลาเนี่ย มันกำลังทำให้ลูกกลายเป็นเด็กเอาแต่ใจตัวเอง หรือโดน spoil หรือเปล่า เพราะถ้าเป็นฉันสมัยเด็กๆ ฉันไม่กล้าพูดจาแบบนี้กับพ่อแม่ฉันแน่ๆ
โห นี่มันคือคำถามที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะภู
ใช่ครับ มันคือคำถามสำคัญของ อี พี นี้เลยว่า ตกลงแล้วเส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหน
ระหว่างการยอมรับความรู้สึกของลูก กับการปกป้องความรู้สึกของตัวเราเอง
เราจำเป็นต้องยิ้มแล้วก็ยอมรับความรู้สึกลูกอย่างเดียวเลยเหรอ ทั้งๆที่เรากำลังโดนลูกใช้คำพูดทำร้ายจิตใจอยู่
คำถามนี้ดีมากภู แล้วในวงสนทนานั้นก็มีเพื่อนอีกคนชื่อแอนนาค่ะ
แอนนาโผล่มาช่วยแล้ว
แอนนาพูดขึ้นมาเลยว่า แล้วความรู้สึกของเธอล่ะซาร่า
ทำไมเธอไม่บอกความรู้สึกของเธอให้ลูกรู้ล่ะ แทนที่จะไปเทศนาเขาน่ะ
แอนนาบอกว่า ฉันพนันเลยว่าโซเฟียรับได้นะ ลูกเธอเจ็ดขวบแล้ว ไม่ใช่สามขวบ
แล้วแอนนาก็ให้บทพูดใหม่กับซาร่าครับ
บทพูดนี้ไม่ใช่การเทศนา แต่เป็นการบอกความรู้สึกของเรา
แอนนาบอกว่า ถ้าเป็นฉันนะ ฉันจะพูดว่า โซเฟีย พอแม่ได้ยินลูกพูดคำนี้เนี่ย แม่โกรธมากนะ
และต้องพูดต่อด้วยว่า แล้วมันไม่ทำให้แม่รู้สึกอยากจะช่วยแก้ปัญหาให้ลูกเลยสักนิด
โอ้โห อันนี้แรงแต่จริง
มันคือการรายงานผลที่แม่นยำมากว่าคำพูดของลูกส่งผลกระทบต่อจิตใจเรายังไง
ใช่เลย นี่คือเครื่องมือขั้นที่หนึ่งครับ บอกความรู้สึกของคุณแบบหนักแน่น
แทนที่เราจะไปชี้หน้าด่าลูกว่าลูกมันนิสัยไม่ดี
ให้เราบอกว่า แม่ไม่ชอบเลยที่ลูกมาบอกว่าแม่ใจร้าย หรือแม่โกรธนะที่ได้ยินแบบนี้
และแอนนายังไม่จบแค่นั้นค่ะ ยังมีขั้นที่สองต่อ
พอเราบอกความรู้สึกเราไปแล้วว่า ฉันโกรธ ขั้นที่สองคืออะไรครับ
ยื่นบทพูดที่ถูกต้องให้ลูกค่ะ
ยังไงครับดาว
แอนนาบอกว่า เธอบอกโซเฟียต่อไปเลยว่า ถ้าลูกรู้สึกผิดหวัง ลูกบอกแม่แบบนี้ได้นะลูก
แม่ หนูผิดหวังจังเลย หนูอยากไปนอนบ้านเพื่อนมากๆเลย
เห็นความต่างไหมคะภู
โอ้โห ต่างกันเยอะมาก
แบบแรกคือการโจมตีแม่ที่บอกว่าแม่ใจร้าย แม่ไม่เคย
แบบที่สองคือการรายงานความรู้สึกของลูกที่บอกว่าหนูผิดหวัง หนูอยากไป
พอซาร่าคนที่เป็นแม่ได้ยินวิธีนี้ปุ๊บนะ เขาร้องอ๋อเลย
เขาปิ๊งเลย เขาบอกว่า เออจริงด้วย ถ้าลูกพูดกับฉันแบบที่สองนี่นะ เช่นบอกว่าหนูผิดหวังจังเลย
อารมณ์ฉันจะเปลี่ยนไปเลย
ฉันจะอยากช่วยเขาหาทางออกทันที
เพราะแม่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองโดนโจมตีไง
ใช่ครับ ซาร่าถึงกับคิดทางออกได้เลยว่า ถ้าลูกพูดแบบนั้นนะ ฉันอาจจะยอมให้ลูกไปเล่นที่บ้านเพื่อนสักพักก็ได้
แล้วพอถึงเวลานอน ฉันค่อยขับรถไปรับกลับมานอนที่บ้าน
ลูกจะได้ไม่เพลียตอนไปโรงเรียนวันรุ่งขึ้น
เห็นไหมคะ พออารมณ์มันดีมันก็เกิดการแก้ปัญหาร่วมกันได้
ผมชอบวิธีนี้มากเลยนะดาว มันคือการปกป้องความรู้สึกเรา และในขณะเดียวกันก็สอนลูกด้วย
ใช่เลยค่ะ ในหนังสือเขาเตือนสติพ่อแม่แรงๆเลยว่า
ว่ายังไงครับ
ถ้าเรายอมทนให้ลูกทำร้ายจิตใจเรา แล้วเรายังยิ้มรับอย่างเห็นอกเห็นใจ
เรากำลังสอนบทเรียนที่ผิดมหันต์กับลูก
เพราะลูกจะไม่รู้เลยว่าคำพูดของเขามันทำร้ายคนอื่น
เขาจำเป็นต้องรู้ครับว่า พูดแบบนี้แม่เจ็บนะ หรือพูดแบบนี้แม่โกรธนะ
นี่คือข้อมูลที่มีค่ามากสำหรับชีวิตเขาเลยนะภู เพราะเขาจะได้เรียนรู้ว่าคำพูดมีผลกระทบต่อคนอื่นยังไง
แต่มันก็ไม่ง่ายนะ
ใช่ค่ะ เพื่อนอีกคนในวงชื่อโทนี่ก็โวยวายขึ้นมาเลย
โทนี่บอกว่า เดี๋ยวนะ นี่เธอกำลังบอกว่ามันมีสมการที่ซับซ้อนอยู่หรอ
ที่เราต้องมานั่ง balance ว่าตอนไหนฉันควรกัดลิ้นยอมรับความรู้สึก แล้วตอนไหนฉันควรแชร์ความรู้สึกบอกว่าโกรธ
แล้วเราต้องมานั่งคำนวณสมการนี้ ในตอนที่เรากำลังโกรธจัดๆเนี่ยนะ
ซึ่งคนเขียนเขาก็ตอบตรงๆค่ะว่าใช่ โดยพื้นฐานแล้วก็ประมาณนั้นแหละ สรุปว่ามันยากจริง ๆ สินะ
ใช่ครับ เขายอมรับว่ามันยาก แต่เขามีข่าวดีให้ครับ
ข่าวดีอะไรคะ
ข่าวดีก็คือ ไม่เป็นไรถ้าคุณจะหลุด
เอ๊ะ ยังไงนะ
คือหนังสือยอมรับความจริงครับว่า ในตอนที่เรากำลังปรี๊ดแตก โดนลูกโจมตีเนี่ย เราไม่ค่อยมานั่งนึกสคริปต์สวยหรูที่เราเรียนกันมาออกหรอก
เรื่องจริงเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือตะโกนกลับไปนั่นแหละ
ใช่ครับ หนังสือบอกว่าไม่เป็นไรเลย ถ้าคุณเผลอพูดสิ่งที่ไม่ช่วยอะไรออกไป
หมายถึงเผลอเทศนาหรือเผลอตะคอกกลับไป
ใช่ครับ แต่มันมีแต่ตัวใหญ่ๆ
แต่อะไร
แต่ในขณะที่เรากำลังตะโกนใส่ลูกอยู่นะให้เรามีเสียงเล็กๆ ดังขึ้นในหัว
เสียงอะไรคะ
เดี๋ยวค่อยซ่อม I'm going to fix this later.
โอ้โห อันนี้คือปลดล็อกมากเลยนะภู
ปลดล็อกจริง ๆ ครับ คือเขาบอกว่า คุณหลุดได้นะ แต่คุณต้องตั้งใจไว้ในหัวเลยว่า โอเค ตอนนี้ฉันไม่ไหว ฉันหลุดไปแล้ว แต่เดี๋ยวดึกๆ พอใจเย็น ฉันจะกลับไปซ่อมความสัมพันธ์นี้
แล้วลูกจะโอเคเหรอ ถ้าเราตะโกนใส่เขาไปแล้ว
หนังสือบอกว่าเด็กๆน่ะให้อภัยเราได้ง่ายมาก
ตราบใดที่เราไม่ได้พูดอะไรที่มันทำร้ายจิตใจแบบรุนแรงจริง
ใช่ครับ เช่น ไปด่าเขาว่าโง่ หรือไปเปรียบเทียบอะไรแย่ๆแบบนั้น แต่อาการตะคอก อาการโกรธน่ะ เด็กรับได้ ถ้าเรากลับไป
ๆ นี่คือแผนซ่อม
ถูกต้องครับ แต่ก่อนจะไปถึงแผนซ่อมได้ เราต้องทำยังไงก่อนรู้ไหมครับดาว
ทำยังไงคะ
เราต้องใจเย็นลงก่อน
ซึ่งมันยากนะภูตอนที่กำลังเดือดเดือด
ใช่ครับ หนังสือย้ำเลยว่า คุณไม่สามารถพลิกสวิตช์ได้
ไม่ใช่ว่าโกรธอยู่แล้วจะหายโกรธได้ในหนึ่งวินาที
เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ที่สำคัญมาก ๆ ที่เราต้องให้ตัวเองก็คือ เวลาครับ
ให้เวลาตัวเองเหรอ
ใช่ครับ กลยุทธ์ที่ หนึ่ง ขอเวลานอกให้ตัวเอง
ปกติเราจะได้ยินแต่ให้ time out กับลูก
คราวนี้พ่อแม่นี่แหละครับ ที่ต้อง time out
ทำยังไง
เมื่อเรารู้ตัวว่า ไม่ไหวแล้ว ฉันกำลังจะระเบิดแล้ว
ให้เราบอกลูกไปเลยครับ
บอกว่าพ่อโกรธเกินกว่าจะคุยเรื่องนี้ตอนนี้
เราจะคุยเรื่องนี้กันทีหลัง
หรือถ้ามันไม่ไหวจริง ๆ หนังสือบอกว่า ตะโกนออกไปเลยก็ได้
ตะโกนว่า
อาก
เอาแบบนี้เลยเหรอ
เอาแบบนี้เลย คือให้ลูกรู้ไปเลยว่า ฉันกำลังไม่ไหวสุด
แล้วไงต่อตะโกนเสร็จแล้ว
ๆ หนีครับ
หนี
หนีไปหาที่หลบภัยครับ ถ้ามีผู้ใหญ่คนอื่นอยู่ ก็ออกไปเดินเล่นนอกบ้านเลย
แต่ถ้าไม่มีล่ะ อยู่กับลูกสองคน
เข้าห้องตัวเองครับ ล็อกประตู หรือเข้าห้องน้ำที่ไหนก็ได้ ที่เราจะได้อยู่คนเดียวสักพัก
แล้วเข้าไปทำอะไรในนั้น
ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น
เช่น
บางคนอาจจะไปวิ่งรอบบ้าน วิดพื้น บางคนเปิดเพลงดัง ๆ บางคนไปนอนกอดหมา
หรือบางคนอาจจะแค่นั่งเงียบๆ หายใจลึกๆ
ใช่ครับ ทำอะไรก็ได้ให้เราเย็นลง
พอเราใจเย็นสดชื่นขึ้น
เราก็จะพร้อมที่จะกลับไปใช้เครื่องมือที่เราเรียนมาทั้งหมด
และพร้อมที่จะกลับไปซ่อมสิ่งที่มันพังไปเมื่อกี้
ถูกต้อง นี่คือกลยุทธ์ที่สอง กลับมาซ่อม
อันนี้สำคัญมากเลยนะภู
สำคัญที่สุด ในหนังสือเขายกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ เลยครับ
เขาสมมุติสถานการณ์ที่เลวร้ายขึ้นมา
ใช่ครับ เรียกว่า จุดเริ่มต้นแย่
เช่น แม่หลุดด่าลูกไปแล้วว่า เธอมันเด็กนิสัยเสีย เอาแต่ใจ
ๆ ลูกสวนกลับมาทันที แม่ใจร้าย หนูเกลียดแม่
แล้วก็วงแตกอีกรอบ ต่างคนต่างกระทืบเท้าเข้าห้องตัวเองไป
นี่คือสถานการณ์ที่แย่มาก
แต่หนังสือบอกว่าเรายังพลิกเกมได้
พลิกได้ครับ ด้วยจุดจบสวยๆ
ทำยังไงคะ
พอเราใจเย็นแล้ว ย้ำว่าต้องใจเย็นแล้ว เช่น อาจจะรอจนถึงตอนค่ำ
เราเดินกลับไปที่ห้องลูก
ๆ แล้วพูดสคริปต์นี้ครับ สมมุติลูกชื่อโซเฟียนะ
เฮ้ โซเฟีย
เมื่อตอนเย็นน่ะ แม่โกรธลูกมากเลยนะ ที่ลูกพูดว่าแม่ไม่เคยให้อะไรสนุกสนุกๆเลย
และลูกก็โกรธแม่มากเหมือนกัน ที่แม่ไม่ยอมให้ไปนอนบ้านเพื่อนแล้วล่ะ
ตอนนี้แม่หายโกรธแล้ว
และแม่พร้อมที่จะคุยเรื่องความเป็นไปได้อื่นๆ เกี่ยวกับการไปนอนบ้านเพื่อนแล้วล่ะ
ถ้าลูกพร้อม เดี๋ยวมาเจอกันที่ห้องครัวนะ เรามาลองหาแผนที่ดีสำหรับเราทั้งคู่กัน
โอ้โห
แล้วก็นั่งแก้ปัญหากันจริง ๆ ครับ
นี่คือสุดยอดของการซ่อมแซมเลยนะภู
แล้วคุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า บทเรียนที่เด็กได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นี้คืออะไร
เขาได้เรียนรู้อะไร
เขาได้เรียนรู้บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบทหนึ่งเลยครับ นั่นคือ
การที่พ่อแม่โกรธไม่ใช่จุดจบของโลก
มันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย
มันเป็นแค่ภาวะชั่วคราว
และเขาก็ได้เรียนรู้ด้วยว่า ปัญหาที่แก้ไม่ได้ตอนอารมณ์ร้อนๆ
มันสามารถกลับมาแก้ได้เสมอเมื่ออารมณ์เย็นลง
คือเราไม่ต้อง perfect ตลอดเวลาก็ได้ แต่เราต้องซ่อมให้เป็น
ถูกต้องเลยภู และเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เรามาดูเคสตัวอย่างกันดีกว่า
มาเลยครับ
เคสแรกของมาเรียค่ะ ชื่อเรื่องเบเกิลมรณะ
เรื่องมันมีอยู่ว่า มาเรียไปซุปเปอร์มาร์เก็ตกับลูกชายเบนจามิน ลูกก็นั่งในรถเข็นกินเบเกิลไป
พอถึงโซนซีเรียล ลูกอยากลงไปดูของ เขาก็เลยเอาเบเกิลคำสุดท้าย ยัดใส่มือแม่
แม่ก็คิดว่า อ้าว ลูกไม่กินแล้วมั้ง
แม่ก็เลยเอาเข้าปากตัวเองไปเลยค่ะ
นั่นแหละครับ ความผิดพลาดครั้งใหญ่
พอลูกชายหันกลับมา แล้วพบว่าเบเกิลคำสุดท้ายของเขาหายไป
ระเบิดลง
เบนจามินกรี๊ดลั่นซูเปอร์มาร์เก็ตเลยว่า แม่กินเบเกิลหนู
ไม่ใช่แค่กรี๊ดครับ ตีขาแม่ด้วย
โอ้โห คนมองทั้งร้านสิทีนี้
แม่บอกว่ามันแย่มาก แม่ก็เลยตะโกนกลับไปเหมือนกัน
อ่ะ แม่ใช้เครื่องมือแล้วนะ
ขั้นที่หนึ่งบอกความรู้สึก
แม่ตะโกนว่า แม่ไม่ชอบให้ใครมาตะโกนใส่ แล้วก็มาตีแม่นะ
ขั้นที่สองยื่นบทพูดที่ถูกต้อง
ถ้าลูกไม่พอใจ ให้ลูกพูดกับแม่ว่า แม่ครับ ผมไม่อยากให้แม่กินเบเกิลของผม คราวหน้าแม่ช่วยถามผมก่อน
แล้วยังไงต่อครับ
ลูกชายพูดตามประโยคนั้นเป๊ะๆเลย
จริงดิ
จริง หนังสือบอกว่าเสียงยังดังอยู่ ยังโกรธอยู่ แต่อย่างน้อย
มันฟังดู civilize และเขาหยุดตี
โอ้โห นี่คือเปลี่ยนจากการอาละวาดเป็นการสื่อสาร แม้จะยังโกรธอยู่ตาม
ใช่ครับ พอแม่เห็นลูกพูดได้แบบนั้น แม่ก็เลยตอบกลับ
ขอบใจมากที่บอกแม่ คราวหน้าแม่จะไม่กินเบเกิลของลูกโดยไม่ถามก่อน แม้ว่าลูกจะยื่นใส่มือแม่ก็ตาม
แม่นึกว่าลูกไม่เอาแล้ว แต่ตอนนี้แม่รู้แล้วว่าลูกยังอยากกิน
แล้วทั้งคู่ก็มองหน้ากัน อะ แล้วไงต่อดี
แม่ก็เลยชวนไปเลือกเบเกิลอันใหม่ จบสวย
เคสนี้ดีมากเลยนะภู
ๆ มาดูเคสที่สองครับ เคสนี้ของซาร่า
ชื่อเรื่องเค้กกับนม
เรื่องคือ งานวันเกิดลูกห้าขวบ มีเด็กในงานสิบคน
หลังจากเล่นกันเละเทะก็ถึงเวลาตัดเค้ก
พอกำลังจะเสิร์ฟเค้ก มีเด็กคนหนึ่ง เริ่มเลย ทุบโต๊ะ
แล้วก็ตะโกน เอานม เอานม
แล้วเด็กที่เหลืออีกเก้าคนก็
ทุบตาม ตะโกนตาม
โอ้โห ซาร่าบอกว่าตอนนั้นโกรธมาก โกรธจนอยากจะเทนมราดหัวเด็กพวกนี้เลย
ทำไมฉันต้องมาเหนื่อยรับใช้เด็กเกเรพวกนี้ด้วย
แต่โชคดีครับ งานนั้นมีพ่อแม่ของเด็กคนอื่นอยู่ด้วย
เลยระเบิดอารมณ์เต็มที่ไม่ได้
ใช่ครับ ซาร่าเลยต้องใช้เครื่องมือแทน
เธอพูดเสียงดัง ๆ ขึ้นมาเลย
ขั้นที่หนึ่ง ฉันไม่ชอบเลยที่โดนตะโกนใส่ตอนที่ฉันกำลังเสิร์ฟของให้คนอื่นอยู่
ขั้นที่สอง ถ้าพวกเธออยากได้นม พวกเธอพูดว่ารบกวนขอนมหน่อยได้ไหมครับ ตอนที่คุณตัดเค้กเสร็จแล้ว
ผลลัพธ์เป็นยังไงครับ
มหัศจรรย์มาก
เก้า คนจาก สิบ คนหยุดทุบโต๊ะ
แล้วก็พูดตามสคริปต์ที่แม่ยื่นให้เป๊ะๆ รบกวนขอนมหน่อยครับ
แม่ก็เลยตอบว่า ได้เลยจ้า ขอบใจมากที่ขออย่างสุภาพนะ
แล้วอีกหนึ่งคนละภู ตัวต้นเรื่อง
ยังทุบต่อ ยังตะโกนต่อ
แล้วแม่ทำไง
แม่ก็ไม่เสิร์ฟนมให้เด็กคนนั้น
โอ้ยืนหยัดมาก
ใช่ครับ ซาร่าบอกว่าสงสัยเขาคงไม่ได้หิวนมจริงๆ
อัตราความสำเร็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ดีพอสำหรับฉันแล้ว
เคสนี้สอนว่า ถ้าเราบอกว่าไม่ชอบ แต่เรายังยอมเสิร์ฟนมให้เด็กที่ทุบโต๊ะ ครั้งหน้าเด็กก็จะไม่เชื่อเราอีกเลย
มาเคสที่ สาม เร็วๆ ค่ะโทนี่ เรื่องพลังแป้ง
ชวนลูกแฝดทำคุกกี้เละเทะครับ
แล้วลูกแฝดก็แย่งกันทุกอย่าง หนูก่อน ไม่หนูก่อน ผลักกันไปมา
แม่ทนไม่ไหวเลยคำรามใส่ลูกเลย
ขั้นที่หนึ่งนี่เวลาแม่ให้ทำคุกกี้น่ะ แม่ไม่อยากได้ยินหนูก่อน แล้วก็มาผลักกัน
ขั้นที่สองแม่คาดหวังจะได้ยิน ขอบคุณค่ะแม่กับเรามาสลับกันนะ
ผลลัพธ์
ลูกพูดตามเป๊ะๆแล้วก็สลับกันทำ
โทนี่บอกไม่น่าเชื่อว่ามันจะง่ายขนาดนี้
นี่คือพลังของการบอกว่าเราคาดหวังอะไร แทนที่จะบอกว่า อย่าทำอะไร
แต่เคสสุดท้ายนี่แหละภู เคสของไมเคิล
ชื่อเรื่องวันที่เสียไป
เคสนี้สำคัญมาก เพราะมันคือการพังและซ่อม
ใช่ครับ เรื่องคือพ่อไมเคิลกับลูกชายเจมี่ ไปเที่ยววันพิเศษพ่อลูกกันสองคน
พ่อจัดเต็มมากครับ พาไปกินแพนเค้กของโปรดลูก ซื้อของเล่น แถมยอมสละตัวเอง พาไปร้านฟาสต์ฟู้ดที่มีโซนเด็กเล่น ซึ่งพ่อเกลียดมาก
ปิดท้ายด้วยการพาไปดูหนัง
ตอนเข้าโรงหนัง ท้องฟ้ายังสว่าง
พอออกมาจากโรงมืดแล้ว
ลูกชายเริ่มร้องไห้แบบโกรธๆครับ
แล้วก็พูดคำที่ทำร้ายจิตใจพ่อที่สุด
พ่อทำวันของหนูเสียหมดเลย
โอ้โห เป็นเราเราคงช็อกนะ ทุ่มเทให้ทั้งวัน
พ่อโกรธมากครับ แต่เขายังนึกถึงเครื่องมือได้
เขาพยายามใช้เครื่องมือขั้นหนึ่งบวกสอง
เฮ้ย พ่อพาลูกเที่ยวทั้งวัน พ่อโกรธนะที่ได้ยินว่าพ่อทำวันเสียไป พ่ออยากได้ยินขอบคุณครับแดด
แล้วคุณผู้ฟังทายสิครับว่ามัน work ไหม
ไม่ work เลย
พัง
ลูกร้องไห้หนักกว่าเดิม ร้องตลอดทางกลับบ้าน พ่อก็โกรธฟึดฟัดตลอดทาง
นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่า บางครั้งเครื่องมือก็ไม่ work
โดยเฉพาะเมื่อลูกกำลังอารมณ์พลุ่งพล่านสุดๆ เขาไม่ได้ยินเราหรอกครับ
แล้วพ่อทำไง
พอกลับถึงบ้าน เขาก็ส่งลูกที่ยังร้องไห้สะอื้นอยู่ ให้ภรรยาพาไปนอน นี่คือการขอเวลานอกของพ่อนั่นเอง
พอพ่อได้อยู่คนเดียวใจเย็นลง
พ่อก็ใช้แผนซ่อมครับ
เขากลับเข้าไปในห้องลูกไปนั่งที่เตียง
คราวนี้พ่อไม่ใช้เครื่องมือบอกความรู้สึกตัวเองแล้วนะ
เขาเปลี่ยนไปใช้เครื่องมือยอมรับความรู้สึกเด็กที่เขาทำไม่ลงตอนอยู่โรงหนัง
พ่อพูดเบาๆว่า
เจมมี่ พ่อว่าวันนี้พ่อสนุกกับลูกมากเลยนะ แล้วพ่อคิดว่าที่ลูกร้องไห้
เพราะลูกแค่ไม่อยากให้วันนี้มันจบลงใช่ไหม
โอ้โห เปลี่ยนมุมเลย
แล้วลูกทำไงรู้ไหม
ลูกพยักหน้า ใช่ครับ แล้วก็ขยับเข้าไปกอดพ่อ
นี่แหละครับ ไมเคิลสรุปได้ดีมาก
เขาบอกว่า ตอนนั้นที่โรงหนัง ลูกก็อารมณ์เสียเกินไป พ่อก็อารมณ์เสียเกินไป
แต่ผมชอบไอเดียที่ว่าเราสามารถกลับมาทีหลังได้เสมอ ด้วยคำตอบที่ดีกว่า เมื่อเรารู้สึกเห็นอกเห็นใจลูกมากขึ้นแล้ว
เราเปลี่ยนจุดจบที่แย่ให้กลายเป็นจุดจบที่ดีได้
สุดยอดมากเคสนี้
และนั่นก็คือทั้งหมดของบทนี้ครับ พ่อแม่ก็รู้สึกเป็นนะ
เรามาสรุป reminder หรือเครื่องมือเตือนใจ สาม ข้อง่ายๆ ปิดท้ายกันค่ะ
ข้อที่ หนึ่ง บอกความรู้สึกของคุณแบบหนักแน่นได้เลย
แทนที่จะบอกว่าลูกนิสัยไม่ดี ให้บอกว่าแม่ไม่ชอบที่ลูกบอกว่าแม่ใจร้าย มันทำให้แม่โกรธ
ข้อที่ สอง บอกลูกว่าเขาทำอะไรได้ แทนที่จะบอกว่าห้ามทำอะไร
เช่น ลูกบอกแม่ได้นะ ว่าแม่ครับ หนูผิดหวัง หนูอยากไป
และข้อที่ สาม ข้อที่สำคัญมาก ๆ อย่าลืมพื้นฐาน ให้เวลาพักฟื้นทั้งกับตัวเองและกับลูก
บอกไปเลยค่ะ ตอนนี้แม่โกรธเกินไป เดี๋ยวเราค่อยคุยกันหลังกินข้าวเย็นนะ
เพราะสุดท้ายแล้ว พ่อแม่ก็คือมนุษย์คนหนึ่ง
เรามีอารมณ์ได้ เราโกรธได้ เราหลุดได้
แต่ที่สำคัญที่สุดคือเราต้องซ่อมเป็นครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของ ParenthoodLibrary ใน EP สิบสาม ค่ะ
หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้เครื่องมือดีๆ กลับไปใช้จัดการกับอารมณ์ของตัวเอง และสอนลูกให้เข้าใจอารมณ์ของคนอื่นด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ผมภู
และดาวต้องลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ParenthoodLibrary.